ดีพี่น้อง มื้อนี้สิพาตำหน่อไม้ส้มเด้อพี่น้องเด้อ ขั้นแรกเฮาก็ต้องต้มหน่อไม้ซะก่อน ต้มหน่อไม้มันสุกก่อนประมาณสัก 10 นาทีหรือ 15 นาทีอะพี่น้อง อันนี้ก็มาเบิ่งส่วนผสมที่เฮาสิใส่ตำ มีพริก มีกระเทียม หอมแดง นี่ล่ะพี่น้องประมาณนี้ แล้วผมสิใส่ปลาทูนำนี่ ปลาทู ปลาทูสิย่างหรือสิทอดก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ก็ทอดพี่น้อง ก็ทอดปลาทูต่อครับ ทอดปลาทูแล้วเฮาก็สิไปตำเนื้อปลาทูเนาะพี่น้องเนาะ ทอดให้เกรียมๆ แล้วก็ค่อยคั่วพริกแล้วก็ไปตำ ก็มาคั่วพริกต่อเลยพี่น้อง คั่วพริกที่เตรียมไว้วางหั่นนั่นล่ะ พอพริกสุกแล้วเฮาก็สิเอาไปตำพี่น้องครับ เอาไปตำใส่กับเนื้อปลาทูที่เฮาทอดวางหั่นนั่นล่ะ ตามขั้นตอนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ นั่นแหละพี่น้อง แล้วเฮาก็มาตำปลาทูกับพริกที่เฮาคั่วไว้จั่งซี้ล่ะ ตำเสร็จแล้วเฮาจั่งค่อยเอาหน่อไม้มาใส่เนาะ ตำให้แหลกเด้อพี่น้องเด้อ โอเค บัดนี้มาเบิ่ง บัดนี้สิเอาหน่อไม้มาใส่เด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เฮาก็สิใส่หน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิใส่หน่อไม้ลงไปเลย ใส่ลงไปโลด โอ้ย ฮ้อนๆๆๆ มันฮ้อนเด้อพี่น้อง โอ้ โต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  โอ้ เหี่ยกระพอง หน่อไม้ต้มมาหั่นพี่น้องเอ้ย ครับผม เฮาก็ตำเลยพี่น้องบัดนี้ สะเหี่ยซ้ายเนาะพี่น้อง นี่แหละครับ มันก็จิประมาณนี้ โอ้ย ลืมหั่นผักพี่น้อง บัดนี้เฮาสิปรุงเครื่องพี่น้อง เอาไป อันนี้คือชูรสเด้อพี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่ลงไปโลดพี่น้อง บ่ต้องย้านมันเบิด อันนี้ก็น้ำปลาร้า ผมบ่มีปลาร้ากด ผมใส่ปลาร้าตอนนี้ล่ะพี่น้อง หอมบ่ หอม ใส่ลงไป ใส่ลงไป โอ้ย อย่าฟ้าวพี่น้อง อย่าฟ้าว ใส่หลายๆ เดี๋ยวมันสิเค็ม แล้วเฮากลับมาตำอีกรอบหนึ่งพี่น้อง ซิมเบิ่งพี่น้อง ซิมเบิ่ง แซ่บ แล้วก็ใส่หอมผักชีพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง ใส่ไปแล้ว โคเลอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวจักหน่อยมันก็สิหน้าตาประมาณนี้พี่น้อง เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง โอ้ ผมต้มหน่อไม้โดนไปหน่อยพี่น้องเอ้ย มันเลยบ่เปรี้ยว สาก 3,000 ปีพี่น้อง เห็นสาก 3,000 ปีไหมนี่ หัวใหญ่ หน้าตามันก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่หน้าตามันก็จะประมาณนี้ โอเค พร้อมเสิร์ฟ
สังวาลย์ นครทน มีอาชีพขายปลาหมึกย่างอยู่ในจังหวัดสระบุรี ซึ่งเขาเริ่มตระเวนออกเร่ขายในช่วงเย็นของทุกวัน
ขายปลาหมึกเร่ไปเรื่อยๆ ร้าน